สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตื่นแต่เช้าจับได้กะต่าย่างเข้าป่าหาเก็บบักเขียบค่ะ ช่วงนี้บักเขียบกำลังสุกค่ะ มาเด้อเพื่อนๆ มาเก็บบักเขียบนำกันค่ะ อันนี้เป็นบักเขียบช่วงหน้าฝนรุ่นที่สองค่ะ ปกติเฮาก็ใช้มือนี่ล่ะค่ะในการเก็บบักเขียบ แต่ว่าบักเขียบอยู่นี่ต้นสูงค่ะ หรือว่านางเตี้ยก็บ่จักค่ะเพื่อนๆ นางก็เลยใช้ไม้สาวใส่ตะกร้อเก็บผลไม้ เวลาเฮาเก็บอยู่ต้นสูงๆ เขาจะบ่ได้ตกลงมาแตกไหมค่ะ บักเขียบที่นางเก็บก็มีทั้งลูกสุกลูกดิบค่ะ ลูกดิบก็สิเลือกเอาแต่หน่วยตาตี่ๆ เอามาบ่มไว้จักมื้อสองมื้อก็ได้กินละค่ะ บักเขียบเขาสุกไวค่ะ เฒ่าแม่เลาะเก็บซุมื้อก็ยังสุกนำทุกมื้อเลยค่ะ บางหน่วยสุกเก็บบ่ทันก็เป็นอาหารของนกไปค่ะ เมื่อคืนฝนตกแฮงๆค่ะ แต่ตกบ่โดน เฮ็ดให้มีน้ำมาขังข้าวอยู่ค่ะ น้ำฝนก็สิเกาะตามต้นไม้ มาเก็บบักเขียบมื้อนี้ก็แอบเปียกเล็กน้อยค่ะ เพราะว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ที่ใบบักเขียบค่ะ เวลาเฮาดึงตะกร้อลงมานี่ก็จะดึงน้ำลงมาใส่ตัวของเฮาเองค่ะ ถืกน้ำฝนแล้ว ถืกน้ำหมอกแล้ว เย็นชื่นใจจังเลยค่ะ สดชื่นเลย บักเขียบที่เฒ่าแม่ลาวปลูกไว้สวนฝั่งทางนี้ก็สิมีอยู่สี่ห้าต้นนี่ล่ะค่ะ เป็นบักเขียบฝาย ปลูกแซมไว้กับต้นหม่อน ต้นข่า ต้นผักอีหุ่ม ต้นผักของเฒ่าแม่ล่ะค่ะ ลาวมักปลูก ลาวปลูกไว้เพื่อกันดินทรุดค่ะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็สวยงามดีเด้ล่ะค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดี เวลาอยากกินผักอยากกินผลไม้นางก็สิเลาะเข้ามาในสวนนี่ล่ะค่ะ พอมีให้เก็บกินอยู่ มื้อนี้นางก็เก็บบักเขียบแล้วล่ะค่ะ มาเอาบักเขียบไปกินนะคะทุกคน
ได้บักเขียบเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคนค่ะ